ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์ในเรื่องการศึกษาความแตกต่างของผ้าไหมลายหมี่คั่นขอนารีและลายขอแก้วนิยมค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราได้อยู่กับผู้ให้ความรู้ของเราแล้วค่ะ ผู้ใหญ่ประพันธ์เกศถาวรผู้ใหญ่บ้านบ้านบุรพาหมู่4ค่ะ ลายผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมิคือลายอะไรคะ
ลายที่ เป็นเอกลักษณ์นะครับหรือว่าเป็นลายประจำจังหวัดชัยภูมิ ซึ่งเป็นลายหมี่ที่เกิดจาก ของอำเภอบ้านเข้าก็คือลายหมี่คั่นขอนารี ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดชัยภูมิ
ค่ะใครเป็นคนออกแบบผ้าไหมลายหมี่คั่นขอนารี
ถามว่าใครเป็นคนออกแบบหมี่คั่นขอนารี ก็คือ มันไม่ใช่ทีละเรื่องของว่าใครเป็นคนออกแบบแต่ความชัดเจนของหมี่คั่นขอนารีก็คือเป็นลายหมี่ที่เกิดจาก ภูมิปัญญาของพี่น้อง บ้านพ่อเราที่มีการประกอบอาชีพเรื่องของการ มัดหมี่ การทอผ้าไหมแล้วก็ ประยุกต์ลายต่างๆขึ้นมา ร่วมสมัยแล้วก็จะเป็นอีกลายหนึ่งคือลายหมี่ขอนารีเพราะฉะนั้น คือสมัยเก่าเขาจะ เหมือนกับเมื่อมีลายมัดหมี่แล้วก็จะเป็นการถ่ายทอดแบ่งปัน ลายหมี่กันแล้วก็บางคนก็เอามาประยุกต์ให้มันสวยงามขึ้น ประมาณนี้ก็คือลายหมี่ขอนารี
ค่ะผ้าไหมลายหมี่คั่นขอนารีเป็นลายที่ประยุกต์มาจากลายอะไรคะ
ตามข้อมูลที่ผู้ใหญ่ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับผู้ ปราชญ์ชุมชนปราชญ์ชาวบ้านที่เขาบอกว่า หมี่คั่นขอนารีก็คือ จะย้อนไปอดีต คนสมัยเก่าเมื่อมีการทอผ้าก็จะไม่ค่อยมีการ ออกลาย เขาจะออกลายโดย เป็นลายธรรมชาติที่คิดเห็นแล้วก็เอามาทำเป็นลายหมี่ก็จะเป็นภูมิปัญญาอย่างเช่นมีขอนารี น่าจะประยุกต์มาจากตะขอตักน้ำ คือสมัยเก่า บ้านเราจะใช้ในการตักน้ำน้ำบ่อน้ำใช้น้ำกินเนี่ยต้องใช้ตักแล้วก็จะมีตะขอที่เขาจะเป็นตะขอสองด้านด้านหนึ่งก็จะเอาไว้ใส่เชือกหรือว่าใส่ไม้ด้านหนึ่งก็จะเอาใส่กับตัวถังจะเป็นตะขอ แล้วก็ ส่วนมากคนก็จะเห็นแล้วก็เอามาประยุกต์เป็นลายหมี่ มันจะมีลายหมี่หลายๆลายที่เกิดจากการประยุกต์ ของคนสมัยโบราณคือ อย่างเช่นลายที่เห็น วัวควายที่เวลามันเยี่ยว เวลามันเดินเยี่ยวมัน จะส่ายไปแบบนี้เขาจะเอามาประยุกต์เป็นลายเอื้อลายเอื้อเยี่ยวควาย ซึ่งเป็นลายมีโบราณอีกลายหนึ่งของบ้านเราที่ทำเพราะฉะนั้น ถามว่าการประยุกต์การเอา ขอนารีมาจากไหนก็คือน่าจะเป็นเกี่ยวกับการเอาตะขอ ตักน้ำ แล้วก็เอามามัดเป็นลวดลายแต่มามีการพัฒนาให้มันเกิดความสวยงาม แล้วก็มีการแต่ง สีสันเท่านั้น
ลายผ้าไหมที่เป็นเอกลักษณ์ของอำเภอบ้านเขว้า
ในส่วนของบ้านเขว้าพอช่วง พวกเรามีการ บูรณาการเรื่องของผ้าไหมอย่างชัดเจนก็เมื่อมีการ ยกลายหมี่ขอนารีเป็นลายประจำจังหวัดแล้ว ในส่วนของอำเภอบ้านเขว้าเราก็พยายามสนับสนุนว่า เราจะเอาลายอะไรเป็นลายประจำ ของอำเภอเราซึ่งเป็นลายโบราณ ก็ ป่าชุมชนต่างๆแล้วก็ผู้ประกอบการต่างๆ ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการหมี่ก็มามองว่าหมี่ที่เป็นหมี่โบราณ ที่น่าจะเอามาเป็นลายประจำอำเภอของเราแล้วก็คือหมี่ขอแก้วนิยม ซึ่งเป็น หมี่ที่มาจากการ ประยุกต์เหมือนกันอย่างที่ผู้ใหญ่บอกว่าคนสมัยเก่าเขาจะเอา สิ่งที่เห็นแล้วก็อยากทำแล้วก็มาทำอย่างเช่น ขอแก้วก็คือดอกแก้วซึ่งจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ คำว่านิยมก็คือเหมือนกับ ลายหมี่จุดหนึ่งมันจะเป็นเหมือนกับเม็ดมะยมอยู่ด้านกลางเป็นเม็ดมะยมที่แตกออกเหมือนลูกมะยมที่มันเป็น แฉกเป็นแฉกออกแล้วเป็นลายเอาดอกแก้วกับ เม็ดมะยมมารวมกันแล้วก็ประกอบกับ เอาลายเอาหมี่ขอมาใส่ด้วย ก็จะมีขออยู่ด้านล่าง ขอรอบๆตรงนั้นมีขอกันก็เลยเป็นลายหมี่ขอแก้วนิยมประมาณนี้
ความแตกต่างของผ้าไหมลายหมี่คั่นขอนารีกับ ลายขอแก้วนิยมนี่มีความแตกต่างยังไง
ความแตกต่าง มีขอนะขอแก้วขอนารีก็จะเป็นมีการประยุกต์จากลายโบราณแล้วก็เอาขอนารีมาใส่ขอมารีมาใส่ ซึ่งมันก็จะ มีความชัดเจนในรูปแบบของลายที่เห็นชัดเจน มีขอแก้วนิยม มันจะรวม สามลายมาใส่กันก็คือมีดอกแก้ว มี เม็ดมะยม แล้วก็มีหมี่ขอมีขอมาใส่ด้วยมันจะเป็น สามลายที่ใส่กันเพราะฉะนั้นรายละเอียดก็จะแตกต่างกันนิดหนึ่ง ของแก้วนิยมนี่ก็มีซับซ้อนเรื่องของ การออกแบบการมัดการ คือมันอาจจะยากกว่าแก้วขอนารีเพราะว่ามันจะมีสามลายมารวมกันแล้วก็ มีรายละเอียดที่เล็กกว่าประมาณนี้
วันนี้นะคะเราก็ได้มาสัมภาษณ์ปราชญ์ชาวบ้านของอำเภอ บ้านเขว้าแล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ประพันธ์เกิดถาวรด้วยนะคะ ที่ ให้ความรู้ของเราในวันนี้ค่ะ